เฮ้ย
เอ้า
ไม่มี
แผ่นด่านปลอม
โอ้ตายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันดับนี้
สุดว่ะ สุดว่ะ
สุดจัดมีไว้ทำไมไอเทม
แต่เครื่องทั้งหมดกำลัง
เสียงอะไรอะ ตัวอะไรวะน่ะไอ้หยอย
ใช่เหรอ
ใช่ ล้อหน้าไอ้หยอยอะ
แต่ แต่เครื่องทั้งหมดกำลัง
นี่ไอหยอยมันกลัววิ่งเหรอ
อุ้ยคิวเลยด่านเนี้ยไอ้หยอย สนุก
ได้เตะแน่
เนี่ยเตรียมเตรียมตกจากที่สูงแล้วนะ รออยู่หน้าปากอุโมงค์ส่งหมู
มันเดินผ่านหน้าห้องน้ำไป
มามันมาเนี่ย ไม่มา แค่มีเสียงหัวใจให้ตื่นเต้นเฉย
ไล่แล้วไล่แล้ว ก็ไปเลยดีครับหนึ่งแผ่นไม่มีโก้นะ
เฮ้ยโอ้เอาแล้วหนึ่งแผ่นแล้วโอนนับนี้หนึ่งแผ่นแล้วเขาบอก
ไม่มีโก้นะ
เราต้องรีบแล้วต้องสักหนึ่งเครื่องแล้วโค้ช
โอ้ไปไล่เพื่อนเฉยดึงหลังไม่เนี่ย
เดี๋ยว
ถึงหลังด้วย
เดี๋ยวพี่คิมบอกหนึ่งแผ่นแล้วเพื่อนแม่งลงไปกองได้ไงวะเนี่ย
เพื่อนเขาสุดเลยเขาไม่ยอมปล่อย เขาจะติดไม่ได้
เด็กมันดื้อ
เฮ้ย
เอ้ยหลุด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 
เฮ้ย
ไม่รู้แล้วเหรอ
อะไรเพื่อนต่อ
หลุดเร็วจังอะ อยู่ข้างบนใช่ไหม
เมื่อกี้มันดึงเพื่อนจากห้องน้ำอ่ะมันน่าจะไล่เพื่อนต่อข้างล่างนะ
ไม่รู้
ไม่รู้เพื่อนวิ่งไปไหนอ่ะ
ตุ๊กตา สองเครื่องอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ว่า
เฮ้ยเดวิดคิงมาดูวิ่งเร็วๆอ่ะเกี่ยวปะเนี่ย แต่มาดูวิ่งเร็วกว่านะ มาวิ่งไปหาฆาตกรแล้ว
ช่วยเลยละกัน
ไปไหนมาอยู่ลงไปข้างล่าง
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมาทืบเครื่องเหรอ
เฮ้ยมีเสียงใกล้จัง
เฮ้ย ไม่เสียงมันเล้าใจจริงวะ
เออ
ผมว่ามันมาขึ้นบันไดตรงนี้แน่ชัวร์ เฮ้ยข้างหลังหลัง
ข้างหลัง
ก็อยู่ใช่ไหม
ไล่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 มอน อะไรอ่ะนี่กลับวิ่งไปไม้แล้วนะเนี่ย มามาเปลี่ยนคนไล่ซะเปลี่ยนคนไล่ซะ
มันไม่เปลี่ยนนะดิ เปลี่ยนนะ
เครื่อง ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตามมันไปนะ เฮ้ยมันไม่ยกเลื่อยเลยนี่หว่า
ไม่ยกเรื่อยไอ้นี่ไอ้นี่มันเดิน
ต้นค้อน
เอามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนละ เอาไปตรงเครื่องเหมือนเดิมที่ปั่นต่อ
ที่ปั่นอยู่เครื่องเดิม
ไม้เหรอ นี่ไงล่ะ
เอ๊ะมันไปเจอใครวะ
มามันมาข้างหลัง อ้าวไม่รู้ว่ามันเดิน แปลกๆอ่ะ มาแล้ว
<laughs> หาอะไรวะหา
ไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่
หาไอ้คอเด็ด เฮ้ยโปรไม่ใช่พี่มันต้องเป็นพี่คิมไม่ใช่เหรอวะตรงนั้นนะ
เขาเด็ดไปตีไม้
ไอ้คอเด็ดเร็วเนี่ยมาหามาหาตะโลนนี่ที่ <laughs>
มาว่ะมา
เฮ้ยมันเชิงมันหนาเชิงมันหนาพี่
ไม่มีโก้นะ
โอ้ยพี่คิมแล้วมาบังไฟโอ้โหจบแล้ว
เฮ้ยฟังฟัง
โอ้โหจะส่องไฟพี่คิมมาบังไฟเฉย
ไปต่อนะไปต่อ
มีไม้ไหนอีก อ้าว
ไปต่อ
อ้าว
อะไรไม่วะ
ไปชาร์จไปชาร์จไปชาร์จไม่ทัน หมดก็
พี่ปั่นสามคนเนี่ยมึงตกใจเลยเนี่ย
โนวันป่ะเนี่ย มีไม้ป่ะเนี่ย
นั้น มันไม่มี
เจอแล้วเจอแล้ว ไล่ใคร เฮ้ยมันยกเลื่อยแล้ว
เข้ามาเด็กเข้ามาครับเรื่อยเข้ามาเด็ก
เนี่ยน่าด่าเชิงเชิง
ต่อไปแล้วพี่
มันห่วงแล้วมันห่วงแล้ว
โอ้ ที่ผ่านแล้วพี่ผมล้ม
ไม่มีไม้ใกล้ๆด้วยนะ
อยู่ตรงไม้
ดอนไม้ปะดอนไม้ปะ
ไม่ถึง ถึงโยถึงโยอยู่ไม้แล้วอยู่ไม้แล้ว มันไม่อุ้มมันอุ้ม อย่าพี่พี่ต้องทำ
ลงไม้แล้ว
เรียบร้อยพี่โอ้โห พี่ทำไงไม่ได้
หมดเก้าเก้าเองเหรอ
ยัง ต้อง กลับมากัน เก้าเก้าแล้ว มันต้องอุ้มพี่วอนมันอุ้มผมหรอก แต่มันก็ไม่อุ้มใครเลย
อุ้มแล้วอุ้มแล้วพี่คิมแต่โอ๊ตได้ไหม
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เดี๋ยวลองดู
ไอ้พี่คิมยังนั่งหัวเหม่งเลย
โอ้โหมันทางขึ้นอยู่นี่เอง เอาดิจุกสองคนจุกสองคน
ผมจุก
เฮ้ยติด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 โอ๊ตมา
ไม่ไม่
ไม่ติดมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะอ๋อไล่
ไม่อะ
เฮ้ยคอเด็ดมันเอางี้มึงตายอ่ะ
ไปอยู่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 
เอ้ย
เอือ
ไปใจปี๊ด ปาบเรียบร้อยโอ้ยอดไปเลย
ยอดยอด โบโลโบโล
ไล่ไล่คอเด็ด
มันเด็ดมึงชุดยอดว่ะ
เออมันเฟสสองแล้วนี่หว่าไปลงให้มันดีกว่า อยู่ไหนอยู่ไหนเด็ด เด็ดอยู่ไหน
เจ็ดจริงหรือเปล่า
นี่มันเด็ดจริงอยู่หรอมันเข้ามาช่วยมี่นะ แต่แต่ killer แม่งกลับมา เฮ้ยพอเด็ดลงไปกองแล้วพอเด็ด
เปล่าเปล่าคอเด็ดคอเด็ดวิ่งขึ้นไปหาคอเด็ดอยู่ข้างหลังอะ บอกข้างล่างให้มัน
พี่พอเด็ดมันจะปั่นวะจะปั่นวะเอาดิ
มันเฟสสองแล้วนะ น่าจะมีบาร์บีคิวตรงไปสามคนเลย
มาแล้วพี่ เด็ดเนียนเนียนจัดเด็ดเนียนจัด เนียนจัดจัด
เอ้ยปั่นทออะ
เฮ้ยลืมพี่คิมว่ะพี่คิมโดนแฝนอยู่
เหมือนมันจะ เหมือนมันจะกลับมา
เออแม่งกลับมา
มาไง
มีแทงมีแทง
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตขึ้นก่อนขึ้นก่อน เฮ้ย ต้องรอไปช่วยพี่คิมอ่ะ
อ๋อเอากูแล้ว
ฉีกฉีกไปจากตรงบันไดนี่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะลงไปช่วย
อ่ะ
พี่คิมอย่าเพิ่ง
เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ
มัน
พี่คิมอย่าเพิ่งตก
ก็มาดิครับฆาตกร
มัน
เฮ้ยเกือบไป
ค้อน
สวย
ฆาตกรค้อน
ไปก่อนพี่ไปก่อน คิวกันก่อน ข้างล่างไงพี่มีเครื่องมั้งตรงนี้
ฆาตกรค้อนกากากอ่ะอืม
ข้อเด็ดข้อเด็ดมันปั่นอยู่มั้งจะเสร็จแล้วมั้ง
จะเสร็จแล้วแต่ว่ามีนะ
คิดเริ่มอยู่ใกล้แล้วนะ
อ๋อไม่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 ใกล้ไม่ใกล้มันไล่ผมอยู่
เฮ้ยเอาวะ
เอ้ยกลับเอ้ยยังไม่กลับ
ไม่กี่ไม้เองวะสามไม้เอง
พาไปก่อนพาไปก่อน
เฮ้ยเสียงหัวใจตื่นเต้น ตื่นเต้นขึ้นเรื่อย
ข้างหลัง
เฮ้ย
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับ
แมวแมว
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังนี่เอง
ผมอยู่กับผมอยู่ อยู่กับผมอยู่ อ่า
ที่เปิดตู้ผมจะไปรอ support support ไฟฉาย
นี่ต้องไปรอลบไม้
<laughs> เปิดประตูก่อนละกันงั้นนะ เฮ้ย เสียงแม่งใกล้ประตูจัดจัด
อยู่ข้างล่าง
เปิดประตู
คนไปที่ เปล่า อยู่ตรง ที่มันกระโดดลงมาเออที่มันเดินขึ้นบันไดแล้วก็กระโดดลงมา ห้องเย็นอ่ะห้องเย็นอ่ะเออ ตันหน้าหนึ่งทีควาย อ่อนอ่อนอ่อน อ่อน ปั๊บไม้ไปเลย อย่าไปมีอีโกงอีโก้ อยู่ไหนกันนะผม
ประตูเก้าเก้าสองบานละ
ผมกำลังจะไปประตู แต่ไม่รู้ประตูอยู่ไหน
เอ่อไปไม่ถูกกันฮะด่านเมือง
มันตามไปติดติด
ผมไปถึงประตูแล้วเอ้ยยังไม่ถึง
ถึงแล้วถึงแล้วมีมีอยู่สองคนอยู่สองคน
มันมัน มันมันอยู่ข้างหลังผม
มันมาประตู
เอาสวยดิผมไปประตูละเจอกัน อยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
เฮ้ยทันไหมอะโอ้เขาเด็ดไม่ทัน
เรียบร้อย ลีลาไง
เอาไงดีวะ บล็อกหลุดปะเนี่ย
บล็อกทีพี่คิมบล็อกทีบล็อกทีบล็อกบล็อกบล็อก
โอ้เสาอยู่ใกล้ด้วย ไม่หลุดแน่นอน
เสาอยู่ข้างบนเลยเดินขึ้นบันได
เฮ้ยหลุดนะหลุดนะหลุดหลุดถ้ามันตีหลุด สวย
ออกแล้ว
ขอวนลมไหมอีกรอบหนึ่งได้ไหม
<laughs> เอาทีพี่ก็เอาทีพี่ก็เอาเอง
จะทัน
เต็มที่
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหพูดผิด
<laughs> พี่คิมมันเกือบไป
มันดันล้มเฉียงไม่ล้มตรง
อุ้ย โมโหแล้วเนี่ยโมโหแล้วกำหมัดแล้ว
กา
คิว killer ก็หัวปวดนะเจออย่างเงี้ย